สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อ้วนจะพาพี่น้องมากินอาหารสไตล์ญี่ปุ่น ตอนนี้อ้วนยืนอยู่หน้าร้านขนมเหรียญ 10 เยนพี่น้อง เป็นขนมปังพี่น้อง แป้งหนาๆ พี่น้อง แล้วก็มีไส้ชีสเยิ้มๆ พี่น้อง ยืดๆ และนี่ก็คือตัวอย่างที่ร้านเขาโชว์ไว้ให้ได้เบิ่ง เว้าแล้วก็ขอยืนยันตัวตน ตอนนี้อยู่วัดบางช้างเหนือพี่น้อง งานประจำปีของเพิ่นจะ 5 ถึง 10 กุมภานี่ละจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดขนมเหรียญ 10 เยนพี่น้อง เขาใส่เตาแก๊สนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้เตากะกำลังฮ้อนแล้วเด้อจ้า พอเตาเขาเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง น้องเขาก็จะเริ่มลงแป้งเด้อจ้า ขนมเขาก็มีหลายรสหลายไส้ให้เลือกเด้อจ้าพี่น้อง อ้วนก็ว่าจะสั่งไส้สายรุ้งเด้อจ้าพี่น้อง แต่สายรุ้งหมดพี่น้อง อ้วนก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสายรสออริจินอล
ตอนนี้แป้งก็เริ่มจะได้ที่แล้วเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากยืนดมอยู่โดนเติบจ้า น้องเขาก็จะเริ่มใส่ชีสพี่น้อง ตอนบักใหญ่ลงไปในแป้งพี่น้อง รอสักพักหนึ่งน้องเขาก็จะปิดเตาพี่น้อง มื้อนี้อ้วนก็น่าจะเป็นลูกค้าคนแรกของร้านพี่น้อง ก็เลยต้องยืนท่าโดนเติบ กว่าเตาจะฮ้อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากลองชิมก็มาได้เด้อจ้า น้องเขาก็จะอยู่ขายตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 10 กุมภานี่จ้ะพี่น้อง ที่วัดบางช้างเหนือจ้ะ เป็นงานประจำปีของทางวัดเพิ่นเด้อจ้า กว่าจะได้กินก็บ่แม่นของง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง ยืนท่าจนขาแข็งพี่น้อง ลุ้นแล้วลุ้นอีก เห็นน้องเขาพลิกเตากลับไปกลับมาพี่น้อง ยามใดจะได้น้อ
ก็แม่นแล้ว คนขายเขาก็มีพัดลมนะพี่น้อง เป็นพัดลมส่วนโตเป่าวีวีอยู่ แต่คนซื้อนี่ติพี่น้อง ยืนท่าน้ำลายไหลน้ำลายย้อยพี่น้อง ระหว่างท่าก็เลยเอาบรรยากาศรอบด้านหน้าของร้านมาให้ได้เบิ่งได้ชมพี่น้อง น้องเขาจัดร้านขนมเป็นสไตล์ญี่ปุ่นพี่น้อง คาแต่เว้าหันมาบาดเดียวพี่น้อง ขนมไหม้จ้อย น้องเขาก็เลยเฮ็ดให้ใหม่พี่น้อง นี่ย้ายเตามาอีกเตาหนึ่งพี่น้อง เขามีอยู่สองเตา ก็จะดีใจหรือเสียใจล่ะพี่น้อง ยืนท่าจนขาแข็งแล้ว ใส่ชีสให้อันบักใหญ่คือเก่าพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ไหม้คือมือเลย บ่กล้ากินจ้อย เตานี่แหละพี่น้องที่เฮ็ดขนมไหม้ น้องเขาบอกว่าผิดพลาดทางเทคนิค กะบ่รู้สาเหตุคือกัน เบิ่งทรงคือใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ควันขนมออกหุ่นหุ่น น้องเขาก็เขี่ยไปเขี่ยมา ย้านขนมติดเตา นี่แหละพี่น้อง หน้าตาขนมพี่น้อง น่ากินบ่จ้า ในที่สุดก็ได้กินสักทีพี่น้อง รวบรวมเวล่ำเวลาปาเข้าไปเกือบ 20 นาทีพี่น้อง น้องเขาถามบอกว่าตัดขอบขนมถิ่มบ่ หรือว่าบ่ตัดก็ได้
มีหรือที่อ้วนจะตัด เพราะว่าเสียดายพี่น้อง กะแซ่บคือกันละเนาะ หลังจากนั้นน้องเขาก็ใส่ถุงกันความร้อนให้เรียบร้อยพี่น้อง
ในที่สุดอ้วนก็ได้กินเสียที หลังจากยืนถ่ามาโดนเติบ ป้าบัดนี้สิได้ไปหาหม่องนั่งกินแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า